ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยค่ะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิตสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด
วันนี้เป็นการแถลงผลการประชุมครม. ครั้งที่ ยี่สิบห้า
ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ
ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุนการผลิตข้าวแก่เกษตรกร
ผมมาพร้อมกับรองคารมพลของกลางแล้วก็รองเจริกา นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้น
โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต
อย่างเร็วๆเลยนะครับจากข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่สามข้อวันนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร
เรื่องแรกคือเรื่องการพัฒนาโครงการบำรุง ระบายน้ำคลองลัดโพ
ประมาณสี่ล้านหกแสนแปดหมื่น
อันเนื่องมาจากพระราชดำริสวนสาธารณะและสวนพุทธชาติศรีนครเขื่อนขันธ์
ครัวเรือน ทั้งนี้ลูกค้าธกสที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ สามารถเข้าร่วมโครงการได้
หรือว่าคุ้งบางกระเจ้านะครับ
ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่สิบห้า
ที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านนายกได้ลงไปพื้นที่นะครับไปตรวจราชการในโครงการพระราชดำริดังกล่าว
ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงื่อนไขของโครงการคือ
ตลอดจน
สนับสนุนปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์
เป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จ พระบรม
ในราคาครึ่งหนึ่ง
ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ไม่เกินครัวเรือนละห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน ยี่สิบไร่หรือไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง
และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
รวมมูลค่าปุ๋ยไม่เกิน สองหมื่นบาท
สยามบรมราชกุมารี
และเกษตรกรหนึ่งครัวเรือน
ท่านได้มีพระราชดำริให้สงวนพื้นที่คุ้งบางกระเจ้านะครับ
มีพื้นที่ปลูกหลายพื้นที่ใช้สิทธิ์รวมกันได้ไม่เกินยี่สิบไร่และไม่ซ้ำซ้อน
ไว้เป็นพื้นที่สีเขียว นะเพื่อเป็นปอดให้คนกรุงเทพ
โดยเกษตรกรต้องนำไปใช้จริง ห้ามนำไปจำหน่ายแจกจ่ายให้กับบุคคลอื่น
และเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ ตลอดจน